นักเรียน เช็คชื่อหน่อยนะ พีรพล สัตวัฒน์ โกพิษ สรยุทธ ณัฐนัย
ครับ
สรายุทธ สุขสาร
ครับ
ธนพร บานเย็น
มาค่ะ
bomika
มาค่ะ
วรฤทัย
ค่ะ
วราพร
มาค่ะ
วิไลลักษณ์
มาค่ะ
สุรี เอื้องฟ้า
ค่ะ
ธงชัย
ครับ
เฮ้ยนั่นเลยแชร์ไปไหนกันหมด
สงสัยอาจไปเข้าห้องน้ำค่ะ
นี่เรียนหรือเปล่า
ไม่ทราบค่ะ
ถ้างั้นครูสั่งงานไว้ก่อน เดี๋ยวไปตามหาพวกที่เหลือ
ค่ะ
มาแกว่งเล่นเนาะบ่อละครนะยังคนเงี้ย
แจ็คผมตัว
ไม่มีอะไรคะ คนเงี้ย
เจ้าหนาเจ้าอะไร
จะต้นดอยก่อนฮะ
ก็ยกแหวนแหวนสแต็ก
สักตะดอยจ่อตะดอย เดี๋ยวตะดอย
หน่อย
เอาตะดอยเนอะ เออ
หน่อย
เออที่แฮแม่
ไม่ตึงกระเป๋าพอไหม
อ๋อเกี่ยวเกี่ยว
แม่ไม่ยอมชูไหม
สักคนลอยก็
แจกเลยไง
เกี่ยวแหละ
อ๋อเกี่ยวนะ
สุขอโอ้ยเจ้ามือเนอะกินแม่ขามั้กินแม่ขาก็มั้
อ่ะคนสองใบ
คนสองใบ
โดนได้กินโดนได้กินโดน
มาเว้ย
มา
แค่ใส่ที่มือ
แล้วแค่ว่าตัง
ที่ใส่ที่มือ
ให้สร้อย
ที่เขาได้เล่นเหนียว
มาเจ้ามือเลี้ยง2 3 5 6 8 9ตอนเจ้ามือก็ไข่ตอนห้อง เจ้ามือ8 9
ที่มือแค่ก็ก่อ
น้อยก็กินไป
50,000
มาเปียแซงหน่อยมาเปียตังมือ
เนี่ยแซงขึ้นกับ
แก
7 9เลย
7 9เนี่ยมันเตี่ยไอ้นี่
แซงขึ้นกับปอ
อ๋อเอาไปตะดอยแซงตะดอย
เนี่ย
อ๋อ ตะดอยอ๋อไปกุ้งก่อ
กูแม่งได้เออ
เนี่ยมือ7 9เนี่ยมันเตี่ยนะเนี่ยมันเตี่ยนะ เนี่ยมันเตี่ยนะไม่น้อยน้อยสแตงเขาไม่เตี่ยแม่อู้เนอะ
แค่แค่จุก
ไม่น้อย
เดียวกันเดียวกันเดียวกัน
ซุปก่อนซุปก่อนซุปซุปได้ตีต่อ
แซงเลยปอ
อะไรอ๋ออะไรอ๋อ จะมือเก้าเก้าแบรนด์เนอะโอ้ยจะเสีย
ใจแห้งกะจอย
มาเตอร์มาเตอร์สักเท่าไหร่ก็สแตนของเขาอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าตื้อ
อ๋อ อ๋ออ๋อเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยรอบสามเริ่มบอกกี่ร้อยรอบว่าจะไปเล่นปะไปห้องกิจกรรมนักเรียน
เล่นอย่างกู คู่หอนเขาเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้คู่หอนหรอกเขาเล่นอย่างนี้
ใช่
ไม่เห็นว่ะ โอ้ยเจ้ามือเนอะกินแม่ขามั้ กินแม่ขาก็มั้
อ่ะคนสองใบ
คนสองใบ
โดนได้กินโดนได้กินโดน
มาเว้ย
มา
แค่ใส่ที่มือ
แล้วแค่ว่าตัง
ที่ใส่ที่มือ
ให้สร้อย
ที่เขาได้เล่นเหนียว
มาเจ้ามือ
ในคะแนนเรียงหนึ่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
นักเรียนคะนักเรียน มีใครเคยเรียนภาษาจีนมาบ้างไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะ
ถ้างั้นวันนี้ครูจะมาสอนพยัญชนะนะคะ
ค่ะ
ก ก ก็ตัวที่สองนะคะอ่านว่าพอ พอ ตัวที่สามนะคะอ่านว่ามอ มอ ก็ตัวที่สี่นะคะอ่านว่าก ก นักเรียนชายตื่นตื่นตื่นตั้งใจเรียนหน่อย ตื่น ตื่นตื่น
แล้วครับ
เอาหัวหน้าเชิญ
เดินทั้งหมดทำความเคารพ
พวกเราหวังว่าหนังสั้นเรื่องนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หนังสั้นเรื่องนี้เป็นเพียงการแสดงครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่ๆน้องๆนะครับ คงจะได้แง่คิดอะไร มากมายนะครับจากหนังสั้นเรื่องนี้ และหลีกเลี่ยง จากการพนันทุกชนิดครับเพื่ออนาคตที่ดีของทุกคนครับ นี่ครับตัวอย่าง
เรา4/4 ปี 55 ขอบคุณค่ะ
ဖဲနသာယလူပိုထွဲဒီနစောတင်ပါနေတာအသိုနေယအိုမူရဲ့လီတလောတဘာနသာကလေးစဟာဆွေရဲ့ဒီနတမူလာကလေးစမလပွဲတလယမသေးခဲလပပလာထောရဲ့ဒါလီနာတော့ရှာပတာဘာထွဲ In a song But they to me kwa lo a re do la na o ko ya do ne ta e te lo kwe lo na ka hi ya But they to me kwa lo lo te la na o ya ba la ba na ta e me ri ti te mu yo to te so po lo ti ha ma kui ke lo.